คุณเคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าความรู้สึกทางเพศมันไม่เหมือนเมื่อก่อน บางครั้งแม้ช่วงวัย 30 ต้นๆ ยังรู้สึกตื่นเต้นง่าย แต่พออายุ 35-40 บวก กลับรู้สึกว่าแรงกระตุ้นมันลดลง หรือบางทีแม้จะเจอสถานการณ์ที่ควรจะตื่นเต้น กลับรู้สึกธรรมดาธรรมดาไปเสียอย่างนั้น นี่เป็นเรื่องปกติครับ และเกิดขึ้นกับทั้งผู้ชายและผู้หญิง ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ หลายคนก็เริ่มสังเกตว่าความสนใจทางเพศลดลง บางคนก็ตกใจและสงสัยว่ามันเกิดจากอะไร บางคนคิดว่าตัวเองอาจมีปัญหาสุขภาพ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมความรู้สึกทางเพศจึงลดลงเมื่ออายุมากขึ้น และเราจะปรับปรุงร่างกายและชีวิตประจำวัน ให้ฟื้นฟูความสุขทางเพศได้อย่างไร
สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคือฮอร์โมนเพศครับ ผู้ชายจะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงอย่างช้าๆ หลังอายุ 30-40 ปี ฮอร์โมนตัวนี้ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อหรือความแข็งแรง แต่ยังสัมพันธ์กับความต้องการทางเพศ ความไว และความรู้สึกตื่นเต้นด้วย ส่วนผู้หญิงฮอร์โมนเอสโตรเจนจะลดลงอย่างชัดเจนช่วงก่อนและหลังวัยหมดประจำเดือน ทำให้ความสะดวกสบายระหว่างเพศลดลง ช่องคลอดแห้ง และความไวต่อการกระตุ้นลดลงเช่นกัน นอกจากนี้การลดลงของระบบไหลเวียนเลือดและหัวใจก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ทำให้ความรู้สึกทางเพศลดลงครับ เพราะอวัยวะเพศต้องพึ่งการไหลเวียนเลือดที่ดี เมื่อเลือดไปเลี้ยงน้อยลง ความไวและความสุขก็ลดลง ยังไม่หมดครับ ปัจจัยจากการใช้ชีวิตประจำวันก็สำคัญมาก เช่น การเครียดสะสม นอนน้อย หรือดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ระบบร่างกายก็จะเหนื่อยง่าย และตอบสนองต่อการกระตุ้นทางเพศช้าลง โรคเรื้อรังก็มีส่วนด้วยเช่น เบาหวาน ความดันสูง หรือโรคหัวใจ โรคเหล่านี้กระทบทั้งระบบไหลเวียนเลือด และสมรรถภาพทางเพศ ทำให้บางครั้งถึงจะอยาก แต่ร่างกายกลับทำงานไม่เต็มที่
เมื่อพูดถึงความรู้สึกทางเพศที่ลดลง มันไม่เหมือนกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเลยครับ เพราะเบื้องหลังการทำงานของร่างกาย ฮอร์โมน และความคาดหวังทางสังคมมันต่างกัน ผู้ชายหลังอายุ 30 ปีขึ้นไป ระดับฮอร์โมนเพศชาย เทสโทสเตอโรน จะเริ่มลดลงทีละนิดประมาณปีละ 1%ฟังดูเหมือนไม่เยอะ แต่เมื่อสะสมไปถึงอายุ 40-50 ปี ร่างกายจะเริ่มรู้สึกชัดขึ้น เช่น สมรรถภาพทางเพศลดลง ตื่นเต้นช้าลง หรืออวัยวะเพศไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน บางครั้งก็มีอาการที่เรียกว่า andropause หรือวัยทองของผู้ชาย ซึ่งคล้ายกับผู้หญิงแต่ไม่ชัดเท่า
ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง แต่ยังสะท้อนถึงอารมณ์และความมั่นใจด้วยครับ บางคนเครียด คิดว่าตัวเองไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ก็ยิ่งลดความอยากลงไปอีก
ฝั่งผู้หญิง ความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วและชัดเจนกว่า โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วัยก่อนหมดประจำเดือน และวัยหมดประจำเดือน ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรน จะลดลงแบบพุ่งดิ่ง ส่งผลให้ ช่องคลอดแห้ง ความยืดหยุ่นลดลง ทำให้รู้สึกเจ็บหรือไม่สบายเวลามีเพศสัมพันธ์ ความไวต่อการกระตุ้นลดลง กว่าจะถึงจุดพีคอาจใช้เวลานานกว่าตอนสาวๆ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย บางครั้งทำให้ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เลย แต่ที่น่าสนใจคือ ความต้องการทางเพศของผู้หญิงไม่ได้หายไป เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบ บางคนกลับรู้สึกมีอิสระมากขึ้นหลังหมดประจำเดือน เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องการตั้งครรภ์อีกแล้ว แต่ก็ต้องการความเอาใจใส่ ความเข้าใจ และการสื่อสารจากคู่รักมากขึ้น
สิ่งที่ต่างชัดเจนระหว่างเพศ ผู้ชายปัญหามักอยู่ที่ด้านร่างกายโดยตรง เช่น ฮอร์โมนต่ำ ไหลเวียนเลือดไม่ดี หรือสมรรถภาพลดลง ผู้หญิง ปัญหามักเป็นทั้งร่างกายและจิตใจ ช่องคลอดแห้ง ความเจ็บปวด และความเครียดที่มากขึ้นหลังหมดประจำเดือน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ทั้งคู่จะได้รับผลกระทบจากวิถีชีวิตเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นความเครียด การนอนน้อย โรคประจำตัว หรือการใช้ยา ซึ่งสามารถทำให้ความรู้สึกทางเพศลดลงได้พอๆกัน สรุปง่ายๆ คือ ผู้ชายค่อยๆ ลดลงช้าๆ แต่ต่อเนื่อง ผู้หญิงลดลงเร็ว ชัดเจน โดยเฉพาะช่วงก่อนและหลังหมดประจำเดือน
เราสามารถสังเกตตัวเองจากอาการง่ายๆ เช่น 1. ความสนใจทางเพศลดลงอย่างชัดเจน 2. การตอบสนองช้าลงหรือรู้สึกไม่พอใจ อาการร่วม เช่น เหนื่อยง่าย นอนหลับไม่เต็มที่ หรือเครียดสะสม ถ้าพบว่าสัญญาณเหล่านี้เกิดบ่อย ควรสังเกตร่างกายตัวเองและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ
แม้ว่าความรู้สึกทางเพศจะลดลงตามวัย แต่เราสามารถปรับปรุงได้หลายทาง 1. สุขภาพโดยรวม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น กินอาหารสมดุล โปรตีนสูง ไขมันดี และผักผลไม้ นอนหลับเพียงพอ พักผ่อนให้ร่างกายฟื้นตัว 2. จัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เทคนิคผ่อนคลาย เช่น ทำสมาธิ โยคะ หรือเดินเล่น เวลาความเครียดสะสมจะทำให้ความต้องการทางเพศลดลง 3. ตรวจฮอร์โมนเมื่อจำเป็น หากสงสัยว่าความรู้สึกทางเพศลดลงมากเกินไป ควรตรวจระดับฮอร์โมน สามารถปรึกษาแพทย์เพื่อหาวิธีปรับฮอร์โมนได้ 4. ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางเพศ นักจิตวิทยาหรือ sex therapist สามารถช่วยแก้ปัญหาความสัมพันธ์ หรือปรับพฤติกรรมให้กลับมาสนุกกับเพศได้
สรุปแล้ว ความรู้สึกทางเพศลดลงเมื่ออายุมากขึ้นเป็นเรื่องปกติครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องหมดความสุข เพียงแต่ต้องดูแลร่างกาย จัดการความเครียด และปรับตัวตามวัย ถ้าคุณอยากติดตามสาระสุขภาพง่ายๆ ฟังสบายๆ แบบนี้ กด subscribe ช่องแก่อะเกน แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ